และที่สาธารณชนกำลังสนใจก็คงจะเป็นเจ้าพวกนี้ล่ะค่ะ อยู่บนเรือของกลางด้วย ในเรือ3ลำที่แล่นออกไปมีหมาและลูกหมานับ10ตัวอยู่บนนั้นนะคะ พวกมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงธรรมดาค่ะแต่มีหน้าที่คอยส่งสัญญาณให้กับลูกเรือถ้าใครขึ้นมาบนเรือ หรือเข้ามาใกล้เรือมันจะเห่าบอกจึงไม่แปลกค่ะที่ในคลิปปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำถึงมีคนตะโกนว่าขึ้นมาได้หมาไม่กัดค่ะ
ไปหัวเรือเก็บหมาด้วย
ลูกเรือซึ่งเป็นผู้ต้องหาเนี่ยถูกนำตัวไปแล้วนะคะก็เหลือแต่เพียงพวกมันเนี่ยแหละค่ะที่ยังคงต้องอยู่กับเรือแล้วน่าจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับน้ำมันเถื่อนอีกต่อไปนะคะช่วงเช้าดิฉันคุยกับเพจ The Hope สงขลาค่ะซึ่งมีรายงานออกมาว่าน่าจะเป็นเพจที่เข้าไปช่วยเหลือหาบ้านใหม่ให้กับพวกมันวันนี้เนี่ยเขาลงพื้นที่ไปเจรจากับทางตำรวจน้ำนะคะว่ามีใครดูแลอยู่บ้างเจ้าของในกระบวนการจะต้องไปอยู่ในกระบวนการของศาลนานมากน้อยเพียงใดถ้าสวัสดิภาพของพวกมันบนเรือไม่มีความเหมาะสมก็จะรับไปตรวจสุขภาพไปปรับพฤติกรรมที่ถ้าก้าวร้าวก็จะทำให้พฤติกรรมดีขึ้นเพื่อที่อาจจะต้องพิจารณาหาบ้านใหม่กันต่อไปค่ะ